เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็อยู่กับผม Never Nun สำหรับวันนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีอัปเดตมาหรือเปล่านะครับถ้ามีก็คงจะทำมาอีกคลิปนะทุกคนซึ่งปกติแล้วเวลานี้เนี่ยผมเล่นเนี่ยตอนนี้เนี่ยตี 4นะครับปกติแล้วก็จะมีอัปเดตนะครับไม่ตี 4ก็ตี 5นะแต่ว่าผมอัดก่อนนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาสรุปกันเลยนะครับว่าในช่วงอีเวนต์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็ในช่วงอีเวนต์นะครับสำหรับอีเวนต์ฮาโลวีนปีนี้นะทุกคนก็มีมาเยอะเลยนะครับ ให้เก็บ candy เหมือนเดิมแต่ว่าพวกของพวกอะไรอย่างเงี้ยมีเพียบเลยนะก็จะมีอันนี้เป็นป้ายเนี่ยผมได้แล้วนะทุกคนอันนี้จะเป็นป้ายฉายานะทุกคนใครที่ยังไม่ซื้อเนี่ยก็อย่าลืมนะครับถ้ามี candy เหลือเนี่ยมาเก็บมาแลกได้นะครับแล้วก็เจ้าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นของปีที่แล้วนะครับก็จะเป็นร่าง skin ของมาวินนะครับซึ่งเรามีแล้วเราก็ไม่ต้องซื้อโอเคทุกคนนะครับอันที่แจ่มที่สุดเลยก็คืออันนี้นะครับที่ผมชอบสองอันนี้นะครับเป็นหม้อนะครับผมแลกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเดี๋ยวผมไปรีวิวให้ดูเลยแล้วกันนะครับโอเคโอเคโอเคแล้วก็อีเวนต์นี้เนี่ยมันน่าจะใกล้หมดแล้วน่าจะถึงเวลาที่เราจะกลับ map เดิมนะครับ map ปกติโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูรีวิวหม้อกันดีกว่านะครับอันนี้เนี่ยเป็นของฮาโลวีนของปีเก่าปีเก่าเป็นอย่างนี้นะเป็นไงทุกคนเดี๋ยวเรามาดูของปีนี้กันนะครับนี่อันนี้เป็นค้างคาวโอ้ว้าวค้างคาวก็มีไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรมากนะครับก็เป็นมีปีกสวยดีทุกคนดูดิ หลายๆคนที่เล่นแล้วเก็บ candy เนี่ยน่าจะได้กันแล้วใช่ไหมแล้วก็มารีวิวสักหน่อยนะครับโอ้ว้าว แจ่มจริงๆโอเคโอเคเท่ดีนะครับหม้อนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเหมาะกับแม่มดนะมันมีปีกมันเท่ดีนะเดี๋ยวเราไปดูหม้อที่ผมชอบนะครับก็เป็นอันนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีแสงมีเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยน่าจะสวยนะคิดว่าแต่ว่ายังไม่เคยลองดูเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับกดไปเลย นี่ทุกคนก็เป็นหม้อสีขาวนะครับแล้วมีเอฟเฟกต์ดวงตาสีส้มเป็นประมาณนี้เลยทุกคนนะฮะข้างล่างก็มีแบบคล้ายๆรากนะครับรากฟักทองโดนไฟไหม้อย่างนี้เป็นหม้อต้มเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนประมาณนี้นะทุกคน2หม้อนี้นะที่เราได้มาในอีเวนต์นี้ก็จะเป็นของ limited ทั้งนั้นเลย2อย่างนี้โอเคทุกคนสำหรับปีนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ไอ้พวก limited เนี่ยน่าจะมีเกี่ยวกับ item ด้วยนะครับนี่นะครับนี่ item นี้ ซึ่งเราเนี่ยมีทั้ง2อันเลยนะทุกคนนี่นะครับ2021 2022 2อันนี้นะทุกคนเจ๋งมากโอเคทุกคนนี่ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับในอีเวนต์ของฮาโลวีนนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปส่งท้ายก่อนที่จะกลับสู่ map เก่านะครับซึ่งปีนี้เนี่ยเรามีการเก็บเห็ดด้วยนะครับอันนี้เราได้ทำภารกิจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนลืมพูดไปเลยเจ้า Ghost Buster เนี่ยมาใน2ปีแล้วนะครับปีที่แล้วเราก็ได้ล่าผีเหมือนกันปีนี้เราก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคอันนี้ปีนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับหลอดดูดวิญญาณเลยนะฮะโอ้โหแจ่มมากโอเคทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีอัปเดตหรือเปล่าถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวลงคลิปให้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย